สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบ damage ของการ buff Hyperbloom ด้วยหมอไปกันนะครับ และเปรียบเทียบกับนาฮิดะนะ เรื่อง buff off-field ได้ไม่ได้ เราทำคลิปไปแล้วนะครับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ในเรื่องของรีวิวหมอไปเนาะแต่วันนี้เราจะมาเน้นที่ damage อย่างเดียวนะครับ ตัวไรเดนพี่นะครับมีเลเวล แปดสิบห้า นะครับ ความชำนาญธาตุอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ อาวุธที่ใส่คือหอกดากอนแบนนะ artifact ที่ใส่คือเซต Paradise Lost สี่ ชิ้นนะครับ และมีจงลี่นะครับ มาช่วย buff ด้วยนะครับ อ่ะ มาดูว่า damage จะอยู่ที่เท่าไหร่นะ
感觉有点痛啊。
นี่นะครับทุกคนครับ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ สามหมื่น นะครับ อ่า นี่ stack Paradise Lost ขึ้นไปเต็มสุดได้ สามหมื่น นะครับ อันนี้ก็จะเป็น damage จากไรเดนนะครับ ต่อไปจะเป็นการ buff ด้วยไนฮิดะนะครับ กางโล่นะครับ กด skill นะครับ เสร็จแล้วก็แปะนะครับ
记住了，
วางโดมนะครับ
姐姐，智慧
วางดอกไม้นะครับ
修养生息。
แล้วก็เอาไรเดนมายืนนะครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับไรเดนจากความชำนาญธาตุเก้าร้อย กว่าขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วนะครับ อันนี้ก็ด้วย ulti ของนาฮิดะนะครับ มาดูผลกันหน่อยครับ สามหมื่นสี่พัน นะครับ สามหมื่นสี่พัน ครับ สามหมื่นสี่พัน ครับ อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน นะ คือแรงขึ้นมา สี่พัน นะครับทุกคนครับ คราวนี้เรามาดูหมอไปนะครับ ของหมอไปเนี่ยเขาจะมี passive นะครับในการ buff โดยที่เพิ่มโบอ่าเขาเรียกว่า bow reaction นะครับ จากเลือดนะทุกคนนะ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่งพัน หน่วยนะครับ cap อยู่ที่ ห้าหมื่น นะเอ่อเพราะฉะนั้น ห้าหมื่น จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าของพี่เนี่ยเลเวลอยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับ มีพลังชีวิตอยู่แค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ เรามาดูว่าได้เท่าไหร่นะครับ ขาดไปนิดๆหน่อยๆ ไม่เป็นไรเนาะ มาถึงก็กางโล่จงลี่นะครับ เปิดสายฟ้านะครับ เติมน้ำนะครับ โจะ ulti นะครับ เสร็จแล้วก็เอาไรเดนออกมารับนะครับ กลับไปเป็นหมอไต่ไปมายืนตีได้นะทุกคนนะ สามหมื่นห้าพัน นะครับ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อย นะครับ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อย สามหมื่นห้าพันสี่ร้อย นะครับ เออ ก็จะประมาณนี้ครับ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อย นะ จากการทดสอบนะครับด้วยตัวละครเลเวล แปดสิบห้า เนี่ย ก็จะพบว่าหมอไป buff ได้แรงกว่าตัวของไดฮิดะนะ ประมาณ หนึ่งพัน นะครับกว่าๆนะครับ เอ่อ ถ้าไรเดนเราเลเวล เก้าสิบ มันก็จะพุ่งกระโดดไปมากกว่านี้อีกนะครับ เออ แต่นี่เราเล่นกันแค่ แปดสิบห้า เนาะทุกคนเนาะ เราเล่นกันแค่ แปดสิบห้า ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จาก สามหมื่น นะครับ พุ่งไปเป็น สามหมื่นห้าพัน เนี่ย พี่ว่าก็ค่อนข้างได้เรื่องนะครับ ค่อนข้างได้เรื่องสำหรับการใช้หมอไปเอามา buff ให้กับทีม Hyperbloom นะทุกคน โดยที่ มันสามารถแบบ buff ให้ตัว off field ได้ด้วยนะ เราสลับตัวไปสลับตัวมามากด skill อะไรเงี้ยมันติด buff ไปด้วยอยู่แล้วนะครับ มันทำให้ gameplay แบบเอาตัวพืชไปยืน drive เนี่ยง่ายขึ้นนะครับ หรือแม้แต่จะเล่นสองพืชแล้วก็เอาตัวไรเดนอัดเลยอย่างนี้ก็รุนแรงนะครับ ทีนี้เนี่ยทุกคนพี่มีสองตัวอยู่แล้วครับ ทั้งนาฮิดะแล้วก็หมอไปนะทุกคนนะ เรามาดูกันว่าถ้าสองตัวนี้รวมพลังกันในการ buff ครับ มันจะสู้กับการใช้โล่จงลี่ได้ดีแค่ไหนนะ จึ๊บนะครับทุกคนครับ แปะเขาให้ฟาบครับ เสร็จแล้วก็หมอไปจึ๊บ จึ๊บนะครับ จึ๊บเขาให้นะครับ กด ulti นะครับ เสร็จแล้วก็ดูครับ
意识永恒。
สามหมื่นหกนะครับสามหกเก้าหนึ่งศูนย์สามหมื่นเจ็ดแล้วครับสามเจ็ดสามสองสี่ครับทุกคนครับสูงสุดคือสามเจ็ดสามสองสี่นะ เออ ถ้าเราใช้นาฮิดะนะครับ และหมอไปรวมพลังกันนะครับ มันจะแรงนะกว่าเราใช้จงลี่ครับ เออ ก็คือได้สามเจ็ดสามสองสี่ใช่ไหมเออ จากของที่เราใส่ตอนนี้นะครับ เรารวมพลังนาฮิดะและไปหมอไปนะทุกคนนะ ให้กับไรเดนเลเวลแปดสิบห้าของเราเนี่ยมันได้ damage สามหมื่นเจ็ดพันข้างนอกใช่ไหมเออ ถ้าพี่เลเวลเก้าสิบนะครับ มันจะ damage มันจะอยู่ราวๆสี่หมื่นสามพันนะครับที่พี่บอกไว้เลยนะ แต่ว่า เราใช้กันที่เลเวลแปดสิบห้านะ ตอนนี้นะครับใน Spiral Abyss เขามี buff Hyper Bloom ด้วยนะครับ เออบวกมาประมาณแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของโบลีแอคชั่นนะ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดูว่าถ้าอยู่ใน Spiral Abyss มันจะแรงขนาดไหนนะครับ มาถึงก็กด skill ไรเดนนะครับ กดนาฮิดะนะครับ วางวงนาฮิดะนะครับ เติมน้ำนะครับ สร้างเมล็ดนะครับ เติม stack นะครับ เสร็จแล้วก็กดหมอไปนะครับ เปลี่ยนเป็นไรเดนออกมาฟาดนะครับ ดู damage กันนะครับทุกคนครับ สี่หมื่นหนึ่ง นะครับ สี่หมื่นสอง สี่หมื่นสาม ครับทุกคนครับ สี่หมื่นสาม แล้วนะ เออ อยู่ข้างในนี้ครับ ตีได้ สี่หมื่นสาม ครับ สี่สามสาม นะครับ มาดูความเร็วกันหน่อยว่าสามารถใช้ปรับหมาเขียวได้เร็วไหมนะทุกคนนะ
一之惜命，良药苦口吧。
รวม stack นะครับทุกคนครับ โอ้โห โดน โดนงัดกระเด็นรัวๆนะ เออ ไม่มีโจกลี่ก็จะประมาณนี้ครับ อ่ะ ตีเข้าไปครับ ตัว damage อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย สองหมื่นสามพัน นะครับ สองหมื่นหก สองหมื่นสามพัน หรือ สองหมื่นหกพัน นี่แหละนะครับ มองไม่ชัดนะครับ มองไม่ชัด เออ จากเดิมที่เคยตีหมาเขียวอยู่ที่แค่หมื่นกว่านะ
成景，
ตอนนี้ Hyperbloom แรงขึ้นนะครับ ได้ buff ด้วย แล้วก็ได้หมอไปด้วยนะครับ
弃命之时。
ฟาดเข้าไปนะ ฟาดเข้าไปครับทุกคนครับ เรียบร้อยครับ จบเร็วมากนะ จบเร็วมาก จบไปที่ แปดจุดห้าสี่ นะครับทุกคนครับ โอ้โห เกินหนึ่งนาทีมาแค่ หก วิเท่านั้นนะพี่บอกเลยว่ารอบนี้เร็วเลยนะครับ เร็วเลยนะสำหรับทีมนาฮิดะกับหมอไปนะครับ เออ ถ้าสองตัวที่อยู่ด้วยกันนะครับบรรลัยเกิดนะ <laughs> บรรลัยเกิด แต่ด้วยความที่มันมีสองชั้นนะทุกคนนะ
浮世绝色，
มันมีสองชั้นครับ
尽于一者，
สุดท้ายก็ต้องแยกกันนะไดฮิดะไปครึ่งหนึ่งหมอไปไปครึ่งหนึ่งอยู่ดีนะครับ
人之在世，却如白露透影，虚无。
เวลาตอนพี่เล่นพี่ก็เอานาฮิดะนะครับไรเดนไปข้างบนอะไรเงี้ยข้างล่างอาจจะเป็นใช้คุกกี้ชิโนบุอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะครับ หรือไม่ก็เอาไรเดนลงล่าง เอาคุกกี้ขึ้นบนนะครับ Hyperbloom บนล่างนะก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ มีสองตัวนะครับคือดีครับบอกเลยว่า buff ได้แรงมากแม้จะเลเวลแค่ แปดสิบห้า นะในเอบียังทำ damage ถึง สี่หมื่นสามพัน ได้นะครับ ถ้าเลเวล เก้าสิบ จะขนาดไหนนะทุกคนนะเออเลเวล เก้าสิบ จะขนาดไหน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ